เช็คหน้าเหล็กก่อนว่าเปิดไหม ส่งหาง ค้างด้วย ส่งค้างไว้สัก2-3 วินะ ยืนหนึ่งสองสาม เออ หนึ่งสองสาม แยกเท้าออก ไปลากไปตัวหมุนไปด้วย เออ ยืน ขากลับก็ถ้าอยากให้มันเร็วขึ้นนะน้ำเพชรก็หมุนท้องเร็วขึ้นปุ๊บปุ๊บเร็วขึ้นก็เร็วเอง หมุนท้อง ถูก หมุนท้องมันก็เร็วขึ้น เรื่อยๆ ท้องด้วย ขึ้นไปให้ถึงนะอย่าขึ้นสั้นถึงไม้ เออ มีแรงตี อย่าขึ้นสั้น
ทำไมวันนี้อ่อนแรงจังเลย <laughs> อืม
รอให้เราแข็งแรงก่อน แต่กินอยู่มันก็กินมันเป็นกะละตาเราก็ว่าอยู่โอ้ยจะเป็นบอกยากเลยกินเขาแล้วก็โอ้
ครับ
ย แต่ว่าเอามันอยากกินยังกับมันกิน มันก็ติใหญ่น้ำปอดค่อนนี่ ขนมปังเป็นเสร็จแล้วเป็นลูกฝรั่งกินแต่ขนมปัง โอ้เจ็บไหมเจ็บไหม
พ่อน้องน่ะบ่มาบ่
น้องไหน
ผู้หญิง เที่ยวหลายยังอ่ะ
บ่นะบ่เห็นเขามาก็จะบอกบาตัว อย่าวิ่งเลยเฮ้ย หัวข่อยมายืนดีๆลูก ลากไปเอาตั้งเอง โอเคยืนแยกเท้าหน่อยนะ จ้า ขึ้นสูงๆโยน ลุก
เอาอีก2 เดือนครึ่ง ออกรอบ
ฮะ เอา เอากับมาเมื่อวานก็มาเมื่อวานก็บ่วางเลยว่าจะมาหรือบ่มา เมื่อวานก็มาตีอยู่เด้
เร็วเร็วเร็ว
ยืน ไป
วาย
ยาว เนี่ยขึ้นใหม่สินี่ดูอย่าขึ้นอย่างนี้ ไปเลย ไปเลยไปเลยมาพอ ลากไปไปเลยยาว ถูก
สวย
ถูก อย่าไปชอบขึ้นแล้วไป อย่างเงี้ย มา ล็อก ยกไปยาวไป ดี
นี่
ดี ไม่ได้พ่อก่อนเพราะว่า
ครับ
ผมจะไปโรงพยาบาล
โอเคครับ
ไปเยี่ยมหลาน
อ้าว
ยังไม่หาย วันนี้เอาแค่นี้ก่อน
ดีแหละ ไป
ลูกเหรอ
เอาแรงก่อน
หลาน
คนเล็กหรือคนโต
ลูกโบบาสลูกโบบาสเข้าโรงพยาบาล
เป็นอะไรอ่ะ
ไข้หวัดเป็นไอ้ยังกะ
โบบา
เชื้อไวรัสยัง
ลูกโบบาเป็นอะไร
โอเคขอบคุณครับ
ไข้หวัดติดเชื้อไวรัส
มาเพชรมา
ไป
สวัสดีโพก่อน
เร็ว
สวัสดีโพก่อน
ลูกโบบาเป็นไข้หวัดใหญ่เหรอ
เขาเรียกว่าไข้อะไร
เป็นหวัด
RSS ยังคนเนี่ยจัก
<laughs> ไปวันนี้พอ
วันนี้ตัวหน่อยเลยเอาไปนอน
เข้าห้อง ICU เลยใช่ไหมเนี่ย
ครับ สวัสดีโพก่อนเร็ว
ได้
โอ้แวะ
เจอกันวันศุกร์
บายบาย
จัดเต็มเลย
หนูจะใช้ถุงมือหนู บายบา
<laughs>
ย
โอเคบ๊ายบาย
ไป
สวัสดีโพก่อน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี ครับ อยู่ไหน